สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงกับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ คิงถือดาบนะครับไพ่ The Devil นะครับ Eight of Cups Seven of Swords Four of Cups Justice ห้าเหรียญ สามถ้วย เจ็ดไม้ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ไพ่ Six of Cups เนาะอิทธิพลใต้สำรับได้ Two of Cups ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับไพ่นะครับสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะ ชาวตุลลัคนาตุลครับไพ่เนี่ยมี negative ขึ้นมาไม่ต้องกังวลเกินไปนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ไพ่ Devil ไพ่ Devil เนี่ยนะครับมันมีนัยยะสำคัญตรงที่ว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้ามันเป็นตัวตนของตัวคุณเองเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แย่ไปซะเสมอแต่ถ้ามันจะแย่ก็อาจจะแย่เพราะตัวเราเองก็ได้เช่นกันดังนั้นเรามาดูกันว่าไพ่ Devil เป็นไพ่ประจำตัวหมายความว่าอะไรการที่ตัวคุณเองนะครับเป็น Devil เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีการคิดอะไรทำอะไรค่อนข้างแบบมีแนวความคิดที่เป็นในทางเสี่ยงมากขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าลองกล้าทำในสิ่งที่มันผิดก็ยังกล้าทำอันนี้คือ Devil อันนี้คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้ามันเป็นในลักษณะที่ว่าการที่ตัวคุณเองกล้าคิดกล้าทำเนี่ยถ้ามันเป็นในเรื่องของการเทรดนะครับหุ้นกองทุนคริปโตอะไรแบบเนี้ยมันไม่เป็นไรเลยเพราะมันเป็นคนที่เสียคือเราเองเป็นการเสี่ยงโดยการที่เรารับความเสี่ยงได้แต่ถ้าเราเสี่ยงในลักษณะที่ว่ามันทำส่อในทางสีเทาหรืออะไรแบบเนี้ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นมามีไพ่ Seven of Swords เกิดขึ้นด้วย บางทีคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกเป็นคดีความถูกฟ้องร้องนะครับหรือมีปัญหากับหุ้นส่วนเพศตรงข้ามได้เนื่องจากอิทธิพลเนี่ยจริงๆแล้วผมขอยกดวงดาวมาประกอบกับไพ่ด้วยนะครับเพราะมันตรงเพราะว่าดวงดาวเนี่ยตอนนี้ดาวราหูนะครับได้โคจรมาเล็งกับลัคนาก็คือประจันหน้ากับตัวคุณอยู่ที่เรือนความรักแล้วก็เรือนเอ่อ เพศตรงข้ามเรือนคู่แข่งขันนะครับคู่สัญญานั่นเองดังนั้นแล้วเนี่ยร่วมกับอาทิตย์ด้วยถูกดับด้วยดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นในทางที่ดีแปลว่าคุณมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการเสี่ยงแบบเนี้ยเป็นต้นแต่เสี่ยงก็ต้องระมัดระวังความเสี่ยงด้วยนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะตอนได้มันก็ได้ตอนเสียมันก็เสียเยอะนะอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายเสียเปรียบคุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นเพราะมันมีไพ่ Justice เกิดขึ้นมันแปลว่าคุณสามารถเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้คุณสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางของการปรับนะครับกับในเรื่องของสถานการณ์ตรงนี้ได้หรือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดมันเป็นคดีความเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะฟ้องร้องหรือชนะคดีได้แต่ถ้าคุณเป็นคนทำผิดซะเองคุณอาจจะเข้าไปยุ่งในสีเทาๆหรือทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดในเรื่องของการทำงานเช่นบางทีคุณทำงานในบริษัทเนี่ยคุณอาจจะมีแบบมีนอกมีในเยอะเกินไปอ่ะเล่นเส้นเล่นสายเยอะเกินไปอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันมีไพ่ Justice ระวังจะถูกตรวจสอบนะครับหรือถูกเป็นคดีความเกิดขึ้นได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันถ้าเป็นตัวเราเองที่เป็นคนวิ่งเข้าไปสู่วงจรของการทำผิดเองอันนี้คุณก็จะได้รับโทษทันตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยชาวราศีตุลลัคนาตุลทำอะไรควรจะต้องพยายามพิเคราะห์พิจารณาให้ดีก่อนนะเพราะไพ่มันเตือนขึ้นมาแล้วแล้วในดวงชะตาดาวราหูจะดับดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนเพศตรงข้ามระมัดระวังเพศตรงข้ามจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังหรือบางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกเซ็นสัญญาถูกเบี้ยวนัดถูกเบี้ยวสัญญานะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของคดีความต่างๆเป็นต้นเนาะอันนี้ก็คือความไม่ชัดเจนอันนี้คือเดวิลคือถูกหลอกนั่นเองมีผลประโยชน์ร่วมนะครับประมาณนี้เนาะยังไงชาวตุลลัคนาตุลก็พยายามสอดส่องดูแลแล้วก็พยายามที่จะเหมือนแบบ เขาเรียกว่า รอบคอบให้มากนะครับแล้วก็พยายามอย่าเข้าไปยุ่งในวงจรนั้นจนเกินไปเพราะไพ่มันเตือนขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงนะอืม มี King of Swords เกิดขึ้นด้วยใครที่ทำงานในองค์กรเนี่ยก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เขามาตรวจสอบนะครับหรืออาจจะแบบมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีปัญหาลุกลามบานปลายไปสุดท้ายมันก็อาจจะมีสิ่งต่างๆที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างยากลำบากในเรื่องของการทำงานนะครับหรือการร่วมทีมการทำอะไรเนี่ยมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้หรือบางคนอาจจะแบบทำงานประจำเนี่ยก็อาจจะมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดได้หรือบางทีอาจจะมีปัญหาในลักษณะที่ว่า คุณเองนะครับอาจจะทำ ลงเรือลำเดียวกันแล้วแต่มีถูกการแยกผลประโยชน์หรือถูกฉกชิงผลประโยชน์ไปหรือว่าแบบทำทำงานร่วมกันอะโดนโดนฉกผลงานไปเอาความดีความชอบคนเดียวอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังส่วนใครที่ทำการลงทุนเนาะก็ต้องระมัดระวังหุ้นส่วนนะครับเพราะหุ้นส่วนอาจจะมีนอกมีในกับเราหรือมีปัญหากับเรามีทัศนคติไม่ตรงกับเราบ้างทะเลาะกับเราบ้างหรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะเป็นแนวโน้มแบบเขาเรียกว่ามีปัญหากับตัวคุณได้แล้วก็จะทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะมีแนวโน้มของการบานปลายไปแนวโน้มที่อาจจะดูแย่ไปได้ก็ได้แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะถูกแบบเขาเรียกว่าเพ่งเล็งกับตัวเรามากขึ้นเป็นพิเศษอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ แต่ที่พูดไปทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าใครไม่มีหุ้นส่วนนะอันนี้ก็เบาใจไปได้เปาะหนึ่งละถ้าเกิดใครที่ทำอะไรที่ถูกต้องอยู่แล้วไม่ได้มีนอกมีในอยู่แล้วไม่ได้ทำอะไรสีเทาๆไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับมันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆตรงที่ว่าอาจจะต้องดูแลในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองให้มากอีกสักหน่อยหนึ่งรอบคอบให้มากอย่าเซ็นกู้เซ็นค้ำให้ใครนะครับแค่นั้นแหละก็โอเคแล้วนี่สำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะครับเพราะไม่งั้นคุณอาจจะสูญเงินนะมีไพ่ห้าเหรียญเกิดขึ้นด้วยคุณอาจจะตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากตรงนี้ได้อันนี้ก็ต้องแบบระมัดระวังโดยเฉพาะความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของ การงานกันต่อเนาะการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นมีแนวโน้มของการทำงานนั้นประสบความสำเร็จได้นะครับมันจะค่อยเติบโตพัฒนาที่ดีมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีนะในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นจะมีการงานนั้นก็ค่อยมีโอกาสของการสำเร็จมากขึ้นมีประสบความสำเร็จมากขึ้นมีในเรื่องของการที่ตัวคุณจะได้ในเรื่องของการโปรโมทได้นะครับบางคนอาจจะโตในสายงานก็ได้ประมาณนี้นะเพราะว่ามีไพ่สามถ้วยเกิดขึ้นสามถ้วยเนี่ยบางทีคุณก็อาจจะมีแนวโน้มของการติดต่อมีการสื่อสารมีบรรยากาศสิ่งต่างๆในการทำงานเนี่ยค่อนข้างแฮปปี้ดีนะครับมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือคนคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนที่ดีมีแนวโน้มของการที่ทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับแต่มันก็จะมีเรื่องปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกไปว่าบางทีก็อาจจะถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่บ้างถูกเพ่งเล็งกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างหรือบางคนก็อาจจะมีเพื่อนหลักหักเหลี่ยมโหดได้บ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปเพราะเดี๋ยวดาว อาทิตย์จะออกจากดาวราหูไปในช่วงประมาณ เกือบกลางกลางเดือนพฤษภาเดี๋ยวเรามาอัปเดตในคลิปหน้านะครับคลิปนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเท่านั้นเองแต่โดยภาพรวมก็ยังมีข่าวดียังมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนามีแนวโน้มของการ ที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับอาจจะมีคนอยากจะเปลี่ยนงานก็ได้เพราะมี Four of Cups เกิดขึ้น Four of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณอาจจะรู้สึกนอยรู้สึกเหมือนแบบมีปัญหามีอะไรที่มันเป็นจุกจิกกวนใจเป็นอะไรที่เหมือนกับเราค่อนข้างแบบเสียเปรียบนะครับแล้วก็ค่อนข้างไม่สบายใจมีลับลมคมในมีคนทำอะไรไม่ชัดเจนกับเราเจ้านายก็กดดันกับเราอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็อาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกอยากเปลี่ยนงานรู้สึกอยากจะมีพันธมิตรคนใหม่หรืออยากจะมีหุ้นส่วนคนใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะมีได้ไหมมีมีโอกาสที่จะมีข่าวดีก็คือหนึ่งถ้วยนั่นแหละหนึ่งถ้วยคือข่าวดีความหวังใหม่การเริ่มต้นใหม่การมีอะไรที่มันเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความสุขความสมหวังที่ดีในเรื่องของ ความรู้สึกที่ happy มากขึ้นอะไรที่รู้สึกเหมือนมันไม่ happy อะไรที่รู้สึกเหมือนแบบมันนอยมีอะไรที่ติดขัดสะดุดไปหรือมีปัญหาต่างๆที่คุณต้อง เข้าไปจัดการต้องไปแก้ไขเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะมันมีไพ่หนึ่งถ้วยมาแล้ว หนึ่งถ้วยคือความหวังใหม่หนึ่งถ้วยคือสิ่งที่ดีหนึ่งถ้วยคือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มที่มันรู้สึกดีต่อใจมากขึ้นอาจจะมีพันธมิตรนะครับมีคนมาคอยช่วยเหลือมีบัดดี้คนใหม่ๆมาช่วยเหลือเรามีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นหลังจากที่คุณมีปัญหานะครับมีอุปสรรคมีอะไรที่มันเป็นความไม่ชัดเจนแล้วเนี่ยคุณจะมีกัลยาณมิตรบางคนที่คอยช่วยเหลือเราเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับตัวเราหวังดีกับเราช่วยเหลือกับเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่แบบใครที่แบบมีปัญหาที่อยากจะออกจากงานอยากจะเริ่มต้นงานใหม่อะไรแบบนี้มันก็มีความหวังใหม่นะที่จะมีคนหางานช่วยคุณอาจจะมีพันธมิตรคนนี้หางานช่วยคุณทำให้คุณสามารถที่จะมีงานนะครับมีไพ่ Six of Cups เกิดขึ้นด้วยถึงแม้จะมีไพ่ร้ายไพ่ไม่โอเคนะแต่มันมีไพ่ดีเกิดขึ้นด้วยมันแปลว่าในความแย่เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสเข้ามาให้ชาวราศี ตุลลัคนาตุลนะครับมีสิ่งที่ชื่นใจได้เนาะก็มีแบบนี้เลยสามใบนี้แปลว่าคุณจะมีความหวังใหม่ที่ดีจากไพ่หนึ่งถ้วยมีข่าวดีเข้ามามีกัลยาณมิตรจากไพ่สองถ้วยที่มาคอยช่วยเหลือหางานช่วยเรานะครับหรือบางคนอาจจะมีใครที่แบบ สะดุดตานะครับเข้าตากรรมการทำให้เขาอะเอ็นดูเราช่วยเหลือเราหรือเขาอาจจะมี มอบสิ่งดีๆให้กับเรา อาจจะพาเราไปทำงานหรือหางานช่วยเราหรือพูดง่ายคือไพ่ Six of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีต่อใจตรงที่ว่าเขาติดใจคุณนะครับเขาอยากได้คุณไปทำงาน มีคนอยากได้คุณไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเจ้านายเก่าก็ได้ รุ่นพี่รุ่นน้องเก่านะครับ อะไรอย่างเงี้ยเขาดึงเราไปทำงาน ดึงไปร่วมโปรเจกต์ร่วมอะไรดีๆ กับ ในเรื่องของการงานที่ดีก็ได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีสิ่งที่ดีต่อใจได้ ลบล้างกับสิ่งที่มันไม่โอเคเนาะ พยายามทำทุกอย่างให้มันดูดี ให้มันโอเค แล้วก็อย่ามีนอกมีในจนเกินไป แล้วอย่าใช้กลยุทธ์จนเกินไปนะครับ เราพยายามที่จะเหมือนแบบ โปร่งใสให้มากที่สุดในเดือนเมษายนแล้วกันเนาะ ที่เรามาดูในเรื่องสภาวะการเงินกันบ้างการเงินเนี่ยขึ้นมาไพ่ห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญเนี่ยระมัดระวังนะครับ อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินนั้นติดขัดแล้วก็สะดุดไปบ้าง แต่ถามว่าเงินนี่คือมันแบบถึงขั้นเราต้องเป็นยาจกเดินตามถนนแบบนี้เลยเหรอ ตามหน้าไพ่จริงๆไม่ใช่นะครับ เขาแค่อยากเปรียบเทียบให้ฟังว่าภาวะการเงินของคุณอาจจะขาดนะครับ หรืออาจจะหมุนเงินติดขัดไปในบางครั้ง แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองนั้น จะต้องแบบควบคุมรายจ่าย อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะครับ รายได้อาจจะแบบเดือนชนเดือนก็พอได้แหละ แต่มันก็ไม่ได้แบบ มีเงินเก็บอะไรประมาณนี้นะครับ ไพ่ห้าเหรียญคือไพ่ที่แย่ที่สุดไหม ใช่ ไพ่ห้าเหรียญคือไพ่ที่แย่ที่สุด แต่มันก็ไม่ได้ถึงแย่ขนาดที่ว่าเราหาเงินไม่ได้สักบาท แต่มันหมายความว่าคือพูดง่ายคือรายจ่ายมันอาจจะพอๆกับ รายได้อะประมาณนั้น มันเลยทำให้เราไม่เหลือเก็บเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยไพ่ห้าเหรียญก็คงไม่ได้แบบร้ายกาจขนาดที่เราเข้าใจหรอกนะครับ เพียงแต่บางทีอะเราก็ต้องเก็บเงินไว้ก่อน เพราะผมจะลงคลิปไว้ก่อนในช่วงประมาณต้นเดือน เมษายนนะครับ แล้วกลางเดือนเนี่ยคุณต้องเหลือเงินเก็บไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะได้ผ่านพ้นปัญหารายได้ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโชคลาภกันก่อน เผื่ออาจจะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ขอไพ่โชคลาภนะครับ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยนะครับ จะมีโชคลาภเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับ โอเค หมายแปดเหรียญมาแล้ว แสดงว่าการเงินดีอยู่นะ แล้วก็ไนท์ถือเหรียญ ไพ่เก้าไม้ โอเคครับ ใครที่รู้สึกว่าแบบมีปัญหานะครับ ติดลบในเรื่องของการเงินเนี่ย ที่อาจจะดูขาดสภาพคล่องไปบ้างเนี่ย แต่คุณจะยังมีเงินหมุนได้นะ ถ้าใครลงทุนเอาไว้ ใครที่มีการลงทุนเอาไว้เนี่ยข้อได้เปรียบตรงที่ว่าเวลาคุณขาดแคลนเนี่ยห้าเหรียญเนี่ยบางทีคุณต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณท้อใจทุกข์ใจการเงินมันหมดการเงินมันไม่เหลือการเงินมันไม่พอจ่ายเนี่ยนะครับคุณอาจจะต้องวางแผนแล้วนะมีกลยุทธ์แล้วนะ Nine of Pentacles ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะครับแล้วก็มองการไกลอย่างน้อยคุณต้องมีพอร์ตที่เอาไว้สำหรับเงินฉุกเฉินเพราะว่าตอนนี้มันมี Knight ถือเหรียญเนี่ยมาปรากฏนะครับแปลว่าคุณสามารถเก็บเงินได้และก็จะมีเงินหมุนเวียนไพ่แปดเหรียญเนี่ยแปลว่าภาวะของการเงินที่อยู่ตัวนะถึงจะแม้จะมีไพ่ห้าเหรียญมาปรากฏแต่ว่าถ้าเกิดคุณลงทุนในพอร์ตการลงทุนเช่นมีกองทุนรวมคริปโตนะครับหรือหุ้นคุณยังมีกระแสเงินสดที่ยังหมุนได้นะสังเกตวงล้อตรงนี้คือการหมุนเงินนะครับคุณยังสามารถเอาตัวรอดได้พอร์ตของการลงทุนของคุณจะค่อยๆเติบโตพัฒนาเพราะตอนนี้อย่างคริปโตเนี่ยค่อนข้างเป็นช่วงขาขึ้นแล้วนะครับก็มีโอกาสจะได้ทำกำไรแบบ return ได้เยอะเลยนะแล้วก็ ส่วนกองทุนรวมอันนี้ยังติดลบบ้างส่วนหุ้นอันนี้ยังพอโอเคได้อยู่แต่ก็อาจจะมีแนวโน้มขาลงได้สำหรับหุ้นนะครับก็อย่าเพิ่งไว้วางใจเนาะก็เตือนนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้คุณก็อาจจะมีโอกาสของการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินได้นะครับเพียงแต่เราต้องรู้จักเก็บเงินด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ